มาเล่น map เอิ่มสามพันแปดให้ดูสามศูนย์ศูนย์แปดให้ดูนะมัน map อีเกียนั่นเอง งั้นตอนแรกเริ่มสร้างเลยบ้าน คือแบบจะไม่พูดอะไรเยอะนะ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ วิผมเจอเตียงของฉันด้วย ผมไปวางตรงนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย ผมจะหาพวกอาหารมากักตุนแบบ เฮ้ย อะไรวะ บัก นั่นไง ไม่รอดแล้ว นั่นไง ไม่น่ารอด ผมว่าสั้นๆอย่างนี้ก่อนดีกว่า
หลายคนอาจมองทัน แล้วเห็นแต่ข้อจำกัด
หมายถึงว่าผมจะสร้างแบบนี้
แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน
อือฮึ
เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
อืมแบบนี้
อยากทำให้ครบ ทานให้ครบห้าหมู่และเสริมโภชนาการ
ทำแบบนี้ก่อน
ดื่มเนสเล่บูสต์ช่วยให้แข็งแรง มีหกสิ่งน่ารู้ในหนึ่งแก้ว โปรตีนเวย์แคลเซียม วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน อี ไขมันปูฟา โปรไบโอติกส์ Search เนสเล่บูสต์อาหารสูตรครบถ้วน
อืม
ความรักของพวกเขาเคยสร้างปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่
มองกล้องนะครับ
เตรียมพบความรักครั้งใหม่จากรุ่นสู่รุ่น ใครจะมารับบทสร้างปรากฏการณ์ความรักอีกครั้ง ในดวงใจเทวพรหมรู้กัน ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ดวงใจเทวพรหม Debut Night
ไม่หมดค่ะ เดี๋ยวกินต่ออีก
รับชมพร้อมกันทั่วประเทศ
มึงเก็บของขลังของชิ้นเอาไว้ที่ไหน คนอย่างมึงไม่เหมาะกับของขลัง
แล้วทำยังไงไหนดูซิ
นี่ไง
เลิกเล่นละครได้แล้วตลอดไป
ทีหลังต้องอยู่ข้างบนข้างบนแล้วเราจะได้เก็บมีที่ให้แดงนะ
พวกนี้มันโง่
อือ
ซ่อนกลิ่นคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
สาวๆที่เขากรี๊ดเวลาเจอเฟกผลิต
ไม่มีอะไรอ่ะ
เอาอะไร
ค่ะ
เฮ้ย
นี่ถ้าไปหนู
แม่ก็มีของใหม่มาให้เหมือนกัน
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลืองมีนมถั่วเหลืองและมอสกัดจากข้าวบาเล่ให้โปรตีนและกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดลุยทุกสิ่งใหม่
อร่อย
ใหม่ไมโลนมถั่วเหลืองลองเลย เพื่อทุกเมนูโปรดชมเลือกแม็กกี้สูตรผักกลมกล่อมผลิตจากถั่วเหลือง ช่วยให้ทุกเมนูที่มีประโยชน์ อร่อยกลมกล่อม อร่อยไหมคะ แม็กกี้นานหอมกลมกล่อม
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ขายครับขายเปลี่ยนยางที่บีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันลอปเบโทนกูดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนคันเลอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาทบนแตกเป็นปีหนึ่งปีผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนถึงสามสิบเมษายนนี้
เอฟ เค อยู่เฉย
แล้วมาที่บีควิกนะครับ
เนสกาแฟซองเนี้ยดมยังไงก็หอม
เพราะเนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร หนึ่งซองนี้ทุกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
เลือกไดกิน เลือกเทคโนโลยีอากาศสะอาดระดับโลก Self Hygiene Booster พร้อมไดกินสตรีมเมอร์ช่วยจัดการไวรัส เลือกไดกินตัวจริงระดับโลก
Perfecting the air ไดกินยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไม่ฉัน
กลับมาติดตามที่วันทันเหตุการณ์นะคะมีข่าวจากกลุ่มบริษัทอังกฤษตรางูค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
แม่งตัง
ของธุรกิจไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ ก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาสินค้าพัฒนานวัตกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องให้ยังคงรักษาไว้ซึ่งคุณภาพ ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี กลุ่มบริษัทอังกฤษตรางูได้จัดทำวิดีโอคลิปเพื่อขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกกำลังใจและทุกแรงผลักดัน ให้เราพร้อมที่จะก้าวต่อไปเพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ๆและคงไว้ด้วยคุณภาพตลอด หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่ผ่านมา ติดตามวิดีโอคลิปนี้ได้ที่ช่องทางออนไลน์ YouTube
The store is now closed.
นะคะ
Please exit the building.
Snake Brand Fanpage มีการจัดแคมเปญด้วยค่ะ เป็นสกิลโลกฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีอังกฤษตรางูเพื่อจะคืนกำไรให้กับ
Excuse me. The store is now closed. Please exit the building.
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ ที ทรี Scar Care T-Tolene Life Tune Penelif ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นทองคำและของรางวัลอื่นๆรวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะแคมเปญนี้เริ่มแล้วไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
น่าจะรอดนะ
สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line โอ เอ at Next Brand Family นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีอังกฤษตรางูพัฒนาสิ่งใหม่คงไว้ด้วยคุณภาพค่ะ คือทุกอย่างนะคะ มีการพัฒนาตลอด พัฒนาสินค้านวัตกรรม ให้ยังคงรักษาคุณภาพเอาไว้ และก็ไม่ทิ้งความเป็น งูค่ะ
อือสะดุ้งเลย
วันนี้นะครับก็แน่นอนครับ
สะดุ้งเลยตู
เราคงต้องคุยถึงเรื่องราวที่เมื่อวานมีการชันสูตร
สะดุ้งเลยฉัน
ของศพของคุณแตงโมนะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับว่าที่ร้อยตรีธนกฤต
ไม่ เชื่อเลย
จุฑาลีรัตน์นะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกท่านหนึ่งนะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์หมอระวีไวยวุฒิท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับทั้งสองท่านอยู่ในขณะที่มีการผ่าศพคุณแตงโมรอบสอง แล้วมีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่า สิบเอ็ด จุดนะฮะที่สังคมสงสัย มีอยู่แน่นะฮะแล้วว่า สิบเอ็ด จุดนี้ ทั้งหมดออกมาเป็นยังไงผลเป็นยังไงความชัดเจนอยู่ตรงไหนฟันนี่ยืนยันออกมาแล้วว่าไม่หักเลย กระโหลกก็ว่าถูกตีไม่มีร่องรอยบาดแผลต่างๆนานาเดี๋ยวเราไปคุยนะครับว่าเหมือน นิติเวชของทางโรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่า
เขาจะผิดพลาดนะ
เดี๋ยวไปฟังนะอันนี้ถือว่าเปิดเผยเหมือนกันครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เห็นหักมันเหมือนกับมีดินไปอุด เหมือนกับมีดินไปอุดอยู่นะทำให้เห็นว่าเหมือนกับก็ภาคใต้ออกมา
อันนี้ต้องรีบสร้างนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวเอส ซี พี สามสามศูนย์ศูนย์แปดเนี่ย Foggy Day หรือวันโกหกอันนั้นหรือเปล่า
แต่เอาคำตอบละเอียด แล้วก็มัน มันตะแกรงทุกอย่างเลย แล้วที่สำคัญที่สุด
แบบประมาณว่าตอนเช้า
เช้า
แบบเอ็ม
มีการอ้างว่าในเบิร์ดแล้วเหมือนกับผิดรูปเหมือนกับหลุดออกมา
ตอนเช้าอันติมาจะไม่ดุร้ายแต่ใน
ลูก
Foggy Day เนี่ยมันจะหลอกล่อเราว่า
ลูกไม่ออก
ตอนเช้ามันจะไม่ดุร้ายแต่ว่าน่าจะดุแต่มันดุไงเราเคยโดนมาแล้ว
ปรากฏว่า ภาพ ที่ได้ทีวีมาในเรื่องอาร์ม
ประสบการณ์หรือเปล่าไม่รู้
ว่าข้างแรกเนี่ยเป็นคนไป
แต่ขอหาก็แต่ขอหาตัวกระจกก่อนไอ
กดฝาหลังเพื่อดูร่องรอยของเลือดข้างใน แล้วปรากฏว่าสภาพของศพเนี่ย
ตัวกระจกอยู่ไหนวะ
คือเน่าเปื่อยแล้ว
ไม่เห็นอะ
แล้วจากนั้นเนี่ยอาร์มเนี่ยก็เลยโยนแก้วของคุณแตงโมเพราะว่าเมื่อเปิดปุ๊บเนี่ยใบไม้ระเบิด
เนี่ยเนี่ย
และก็มีภาพถ่ายตั้งแต่
แต่เราค้นหาไอ้ตัวนี้ก่อน อะไรวะ
นั่นเป็นที่ที่มีการเปิดเผย โอเคครับเดี๋ยวไปคุยเรื่อง นี้กันในกระแส
Foggy Day
ติดตามกับพี่หนุ่มค่ะ หมดเวลาของทั้งวันทัน เหตุการณ์สวัสดีค่ะ
Foggy Day วันโกหกปะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี
คือแบบแม่งกลัวอะไรวะเนี่ย
ร่วมกับ สามร้อยหกสิบองศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวเสนอ
กลัวอะไรวะ แบบรู้ว่าอะไรไงลูก
สวัสดีครับนี่คือเปิดสายฮิวมัสสองร้อยหกสิบองศา ผมและฮิวมัสหน้าคุณภูมิจากนี้ไปธันวาคมนี้จะมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ระดับโลกเกิดขึ้นแน่นอนมีผลต่อชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมด้วยเพราะดาวเทียมแกนโลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์วันที่ สิบหก มีนาคมของทุกปีแกนโลกจะกลายเป็นตรงตรงกลางหรือบริเวณศูนย์สูตรจะรับแสงตั้งฉากจากดวงอาทิตย์เต็มๆทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์สูตรของซีกโลกเหนือ จะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแต่ว่า
คือผมตกใจคนไหนคนผมตกใจคนไหนเหลือแบบนี้
และความเป็นอยู่บนโลกจะไม่สัมผัสกับการมีช่วงเวลากลางวันและกลางคืนที่เท่ากัน พอหลัง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมโลกจะค่อยๆเปลี่ยนแกนจากซีกโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์ไทยเราก็อยู่กับซีกโลก
คุณมันเก่งเกินไปเก่งเกินมนุษย์จนมนุษย์บอกว่าอะไรวะ
และนี่คือสิ่งที่
มันเก่งแค่ขนาดนี้เลยเหรอขนาดแบบหัวอ่อนมากไอ้สัส
เตรียมเข้าสู่โหมดเจอร้อนสุดของฤดูร้อน
หัวอ่อนสัสมึงเนี่ย
ยี่สิบมีนาคมนี้เป็นต้นไป วันนี้
เก็บอาหารก่อนแป๊บนึง
ร้อน สิบถึงสี่สิบห้าองศาที่คืออากาศร้อนเกิดขึ้นไม่ยาก
เก็บสักอันนะ
โลกร้อนด้วยแสงอาทิตย์นั้น เที่ยงวันอยู่แค่ช่วงเที่ยง และตอนกลางวันจึงรออยู่แต่ให้คุณผู้ชมไม่เตรียม
มันจะมีโต๊ะกระจกอยู่นี่ไง
อย่าเพิ่งแผ่วนะครับเพราะว่าฤดูร้อนปีนี้
รีบไปเลยนะฮะก็คือ
จะร้อนกว่าค่าปกติและจะมีฝนมากกว่าปกติ
ให้มึงรีบวิ่งเลย
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่ง
นี่คือ
จะช่วยลดความร้อนแรงให้กับคุณผู้ชมในหลายพื้นที่
รีบวิ่งก่อนเลยนะอันนี้
ครับ
แบบนี้ผมต้องรีบวิ่งมากเลยนะ
เปลี่ยนแปลงโลกและ
แบบ
หลังจากนั้น
มันลงไหนวะ
กับสถานีโลก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
ได้แล้ว ออกแบบ เดี๋ยวหนูไปหาอะไรสแต็กนึงนะแป๊บนึงจะหมดแล้ว
สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ดีไนท์เจลอาบน้ำสูตร anti-pollution
โอเค
มิสทีน Super Whitening Natural เอ เอช เอ ยู วี Lotion
ช่วงนี้ผมต้องรีบวิ่งที่สุดนะฮะ
ลูกสั้นตราช้าง
หยุดไอ้ซัด จะติดบั๊กที่แมปอือหือ ฉันทำฉันติดฉันทำตัวเองติดบั๊กบ่อยสุดแหละ ว่าคุณน่าจะเป็นคนติดบั๊กบ่อยสุดนะ แบบว่าเราจะอยู่ห่างจากอะไรวะ
ครับ
ห่างจากพนักงานนะฮะ
เข้าสู่รายการโหนกระแสนะฮะ กระแสวันนี้นะครับ
ลืมดูข้างบนอ่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับในคดีคุณแตงโม เพราะอะไรนะฮะ
ค่ะ
ร้อนตั้งแต่ ที่ ที่ถือว่า
อืม
ของคุณ
อืม
ตำรวจเป็นต้นที่
ดูบ้านหน่อยนะ ดูบ้านนิดนึง
สุดท้าย ก็ เรียกว่ายังมีประเด็นที่สังคมเองเนี่ยมีความสงสัย
เฮ้ยตัวกระจกอยู่ไหนวะ
ว่าที่มาที่ไปมันใช่หรือเปล่า
ตัวกระจกอยู่ไหน
แล้วทำไมคุณไทย
หนูเดินหาสุดแล้ว
เนี่ยของคุณแตงโมเนี่ยที่เห็นหักไป แต่ทำไม
ตัวกระจกอยู่ไหนตัวกระจกอยู่ใต้
ฝั่งของนิติเวชของตำรวจบอกว่า ไม่หัก เรื่องราวของร่องรอยบาดแผลจากตกนะฮะไปถึงศีรษะ
อืม
ไปถึง
ตัวกระจกอยู่ไหนค่ะ
บริเวณ
อือหือ
ที่ประมาณ
รีบวิ่งเลยขา speed เลยดิ
หรือว่าไปติดตรงนั้น
เอาดิขา speed เลย
คือสังคมเนี่ย สงสัย สุดท้ายแล้วเนี่ยครับทางคุณแม่ของแตงโมเองเนี่ยก็ตัดสินใจ
บ้านอยู่นู่น
ทนายเดชานะครับทนายตุ้มที่ก่อนหน้านี้เป็นทนายของคุณแม่ด้วย ตัดสินใจครับในการยื่นเรื่องนะฮะให้ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ในการรับเรื่องเพื่อที่จะผ่าส่งต่อนะครับให้กับทางนิติวิทยาศาสตร์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะเป็นตรวจพิสูจน์ในการผ่าศพแตงโมอีกครั้งหนึ่งในรอบที่สอง หลังจากนั้นเมื่อวานนี้มีการมาผ่า การผ่าที่เกิดขึ้นนะฮะเทียบเทียบเคียงฮะแล้วก็มีข้อสงสัยที่ทางสังคมและประชาชนและเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่มันน่าจะมีเหตุอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า วันนี้ฮะเราจะได้รู้ข้อเท็จจริง แต่วันนี้ที่ขอยังไม่ถึงคุณผู้ชมครับรวมไปถึงร่องรอยของตาของคุณแตงโมที่ก่อนหน้านี้
ไม่ต้องจ่ายแล้ว ไม่ต้องจ่ายแล้ว
บอกว่าผิดรูปแล้วเปิดขึ้นมา วันนี้มีข้อเท็จจริงบางอย่างนะที่ยังไม่เคยพูดแต่วันนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ฮะพูดคุยกับทางว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกท่านหนึ่งครับผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวีไวยวุฒินะฮะท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับสวัสดีครับ
ไม่มี
สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะอาจารย์ที่มาคนแรก
มีได้สนิทพยายาม
เป็นอาจารย์หมอแล้วก็ที่สำคัญเป็นประธานในในในชุดการผ่าครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะแสดงว่าทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ใน อยู่ในเหตุที่ผ่าเลย
ครับก็อยู่ตั้งแต่ มีการเริ่มการประชุม
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องเรียนนะครับว่าผม ได้รับมอบหมายจากท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นี่ก็จะได้บ้านแบบนี้นะฮะ ก็เป็นการชีวิตรอดคืนแรกในแบบใน
จริงๆท่านเนี่ยแหละครับคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั่นหมายความว่าการที่จะคอยเป็น
map สามพันแปดนั่นเองนะสามศูนย์ศูนย์แปดนั่นแหละ
เราต้องใช้คำว่าเป็นพี่เลี้ยงพวกเรานะครับให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการ
map ศูนย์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 แปดช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่พนักงานอีเกียจะแบบ
รับเรื่องมาแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรหนึ่งสองสามสี่จนถึง
อะไรอะ โหดดุร้ายมากเลยนั่นเองนะ
เรียกประชุมตั้งกรรมการท่านจะอยู่เบื้องหลังให้ทั้งหมด
ก็สำหรับวันนี้ก็เล่นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาอัปเดตพรุ่งนี้ต่อเนาะ
ก็เป็นเป็นที่มาของ การแก้ปัญหาโดยการไปจนสู่ไปไปสู่ถึงเรื่องของการนับวันผ่าพิสูจน์ศพให้
เดี๋ยวรอให้มันในเกมมันเช้าก่อน
ครับผมคือตอนแรกบอกจะมีการเลื่อนออกไปก่อน
ใช่ครับ
และทำไมถึงตัดสินใจผ่าเมื่อวาน
โอเคบ๊ายบายทุกคน
ก็